สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศศิน
สวัสดีค่ะ
มนพันทอง กำลังศึกษาอยู่แผนกวิชาช่างก่อสร้าง สาขางานโยธา ปวส 1 ม.6 ค่ะ
ดิฉันนางสาวยานิสามีคุณ กำลังศึกษาอยู่แผนกวิชาช่างก่อสร้าง สาขางานโยธา ปวส 1 ม.6 ค่ะ
กลุ่มของดิฉันได้จัดทำผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์สาธารณชน โดยได้รับงบประมาณและคำปรึกษาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดอยู่สุขก่อสร้าง โดยมีที่มาและความสำคัญดังนี้ค่ะ
Users are request the power of miscalculation. Request the calculus time by using a fixed formula for calculation. The volume of advanced parliament need to nowadays electronic devices are built into everyday life too. Present this for this project as math and application here to calculating. This can be used in mobile phone with input calculation formula into the application using the program Miss Adventure App and Application.
The research results are as follow. The dash result of the application calculation of calculating the volume of asphalt pavement in all level of roads. The resulting values of result are accurate and highly accurate, marking the application to have calculate the volume of are as follow. The dash result of the application calculation for calculating the volume of asphalt pavement the in at level of road. The resulting values of result are accurate and highly accurate, marking the application to have calculate the volume for educational purposes and for working to assess learning efficiency with the result obtained from the application. The fast, accurate, and precise, accurate as well as Willing user to use the application to help calculate the volume from the level of students or personnel working in the field of civil engineering.
ต่อมาจะเป็นการสร้างสิ่งประดิษฐ์ โดยการใช้แอปพลิเคชันคำนวณปริมาตรของถนนลาดยางมะตอย โดยการออกแบบของตัวโปรแกรมนี้จะใช้ในตัวโปรแกรม MIT App Inventor โดยการที่เราจะต้องแบ่งหน้าสไลด์ของแต่ละหัวข้อก่อน หลังจากนั้นเราจะต้องมาตั้งค่าพื้นฐานของหน้าสไลด์ต่างๆ อย่างเช่น ขนาดของตัวอักษร ขนาดของ layer สีพื้นหลัง เป็นต้นค่ะ การออกแบบชุดคำสั่ง tab bar ในแอปพลิเคชัน โดยเราจะเพิ่มชุดคำสั่งแต่ละช่องในการที่เราจะต้องกรอกข้อมูล ตารางการออกแบบ เป็นต้น ต่อไปจะเป็นการวางผังงานระบบสู่คำนวณปริมาตรของถนนลาดยางของแต่ละชุดคำสั่งค่ะ การทดสอบและแก้ไขแอปพลิเคชัน โดยเป็นการทดสอบว่ามีการ Error จุดไหนบริเวณไหน โดยใช้ตัวตรวจจับโปรแกรม Error เพื่อทำการป้องกันระบบ Error ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้สำหรับคนที่ใช้ Play Store สามารถเข้าไปในดาวน์โหลดที่ Play Store ได้ โดยพิมพ์ว่าคำนวณปริมาตรถนนลาดยางมะตอยค่ะ จากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราไปเปิดแอปพลิเคชันของการคำนวณปริมาตรถนนลาดยางมะตอย โดยบริเวณหน้าแอปที่เราเปิดขึ้นมานั้น จะให้เลือกคำนวณในระบบการออกแบบ 7 ปี คือหมายเลข 1 หรือเลือกคำนวณในระบบการออกแบบ 10 ปี คือหมายเลข 2 ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการเลือกระยะการออกแบบที่ 7 ปีที่เราได้ยกตัวอย่างขึ้นมา ในรูปแบบของตัวนี้จะมีที่เราเห็นในแอป มันจะมีหมายเลข 3 หมายเลข 3 หมายถึงการเลือกปริมาณการจราจรของถนนที่ออกแบบแต่ละวัน น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 คัน ส่วนหมายเลข 4 คือการเลือกปริมาณการจราจรของถนนที่ออกแบบแต่ละวันมากกว่าหรือเท่ากับ 1,001 ถึง 2,000 คันค่ะ หลังจากเลือกปริมาณจราจรเรียบร้อย เราจะเลือกเปอร์เซ็นต์ของ CBR CBR เป็นการทดสอบวัดแรงต้านทานตัวอย่างกรดของดินต่อแรงต้านทาน โดยมีเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ 4% 6% และ 8% หลังจากการเลือกเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องไปใส่ข้อมูลด้านของความกว้างของถนน ความยาวของถนน ความสูง หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราจะไปกดที่คำนวณหาผลลัพธ์ค่ะ รวมไปถึงผลลัพธ์ปริมาตรและงบประมาณ ชั้นวัสดุพื้นทาง ชั้นพิเศษคอร์ส ชั้นยางมะตอย และการสรุปงบประมาณรวมทั้งหมดค่ะ จากการทำโครงงานเรื่องแอปพลิเคชันคำนวณปริมาตรถนนลาดยางมะตอย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อลดปัญหาการคำนวณผิดพลาด เพิ่มความแม่นยำ และลดระยะเวลาในการคำนวณการหาปริมาตรถนนลาดยางมะตอย และการจัดโครงงานครั้งนี้ ทางผู้จัดทำโครงงานได้มีผลสรุปว่า การประเมินคุณภาพของทางแอปพลิเคชัน ผลการศึกษาความพึงพอใจพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามหลังใช้แอปพลิเคชันคำนวณปริมาตรถนนลาดยางมะตอย มีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ที่ระดับมาก ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 3.82 เมื่อพิจารณาเป็นแต่ละด้าน จะพบว่า 1. ด้านประสิทธิภาพ มีระดับความคิดเห็นมากที่สุด ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 4.30 รองลงมาด้านความจำเป็นในการเรียกใช้งาน มีระดับความคิดเห็นมากที่สุด ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 3.90 และสุดท้ายด้านความสะดวกในการใช้งานและความปลอดภัย มีระดับความคิดเห็นมาก จะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยที่ 3.80 ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษางานวิจัย และห้างหุ้นส่วนจำกัดอยู่สุขก่อสร้าง ที่สนับสนุนงบประมาณ และให้คำปรึกษางานวิจัย แอปพลิเคชันคำนวณปริมาตรถนนลาดยางมะตอย ขอบคุณค่ะ